ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมไปครับนะ วันนี้นะผมจะมานะครับรีวิวตัวของ King นะครับหลังจากโดนปรับมาใหม่นะครับซึ่งจริงๆมันก็ปรับมาใหม่สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเลยนั่นเองนะครับแบบว่า ไปทำตัวอื่นก่อนแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลย มานะเราจะมารีวิวย้อนหลังกันละกันนะครับเป็นตัวของ King นั่นเองนะครับ นี่ King นะครับไปนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับจะไปรีวิวกันเลยละกันนะครับ โอเคนะเราจะมาเริ่ม โอเคนะเราจะมาเริ่มกันที่สกิล C กันก่อนเลยละกันนะครับสกิล C เนี่ยนะครับจะมี 2 รูปแบบนะครับทั้ง C ทั้ง V เลยนะครับจะมีตัวของ off the ball นะครับแล้วก็ on the ball นั่นเองนะครับทั้ง 2 สกิลเลยนั่นเองครับเราจะมาเริ่มกันที่สกิล C แบบที่เป็น off the ball ก่อนละกันนะครับ สกิล C นะครับถ้าเป็น off the ball นะครับจะเป็นท่า Lion Steal นั่นเองนะครับจะเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ steal ลูกนะครับแต่ว่าเราสามารถกดเปล่าๆได้นะครับซึ่ง มันสามารถใช้ได้ทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองนะครับแบบนี้เห็นไหม เออนะครับก็เดี๋ยวนะปิด cooldown ให้ดูนะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเอง อ้าว แป๊บนึง รีสกิลแป๊บโอเคนะครับก็คือ 1 ครั้งนะครับแล้วเราก็จะ cooldown เหลือแค่ 10 วินั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา ใช้ไปหมดแล้วใช่ไหมนะครับ cooldown จะเป็น 45 วินั่นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ฟึบแป๊บนึงนะ ปึ๊บโอเคนะครับสกิลนี้เนี่ยนะครับมันสามารถ steal ได้ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งเราเลยนั่นเองนะครับสมกับเป็นบาโลนะครับแบบในเรื่องเลยนะครับก็คือเราสามารถ steal ตัวของเพื่อนร่วมทีมได้แบบนี้นั่นเองนะครับนี่ นะครับแต่ว่าสกิลตัวนี้เนี่ยนะครับมีข้อเสียที่ว่าเราสามารถโดน dribble ได้นั่นเองนะครับก็ ถ้าสมมุติว่า โอเคนะครับแบบนี้ นะครับนี่เพื่อน dribble นะครับเห็นไหมเราจะเสียตัวของโฟด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นฝั่งนู้น dribble ก็จะเป็นแบบนี้ นั่นเองครับก็คือเสียตัวของโฟด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ dribble จากเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าจะเป็นการ dribble จากตัวของทีมตรงข้ามเนี่ยนะครับก็เสียโฟทั้งคู่นะครับ ต่อไปนะครับคือจะเป็นสกิลตัว C แบบที่เราครองบอลนั่นเองครับ แบบที่เราครองบอลเนี่ยนะครับก็คือ เราจริงๆเนี่ยนะครับสกิลตัว C เนี่ยมันสามารถกดเปล่าๆได้นะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่ โอเคนะครับแล้วก็สกิล C แบบที่เราครองบอลอยู่นะครับจะเป็นการ เลี้ยงลูกนั่นเองครับแบบนี้นะครับนี่นะครับถ้าเรากด A นะครับก็จะไปทางซ้าย ถ้าเรากด D ก็จะไปทางขวา ถ้าเรากด S จะไปทางด้านหลัง ถ้าเรากด W นะครับจะไปทางด้านหน้านะครับ คือเราสามารถคุมทิศทางได้ดังใจนึกเลย นั่นเองครับ ซึ่งมันสามารถใช้ควบคู่กันได้นะแบบว่า ในกรณีที่แบบสมมตินะว่าเราผมปิด cooldown ให้ดูนะครับแบบว่า เรากดตัวของ Lion Steal ใช่ไหมเราก็ steal เสร็จนะครับ แล้วเราก็ steal เสร็จนะครับ แล้วเราก็กดสกิลตัวของอันนี้ต่อได้นั่นเองนะเพราะว่ามันมี2ชาร์จนะ แต่ cooldown นะครับจะมีทั้งหมด 10 วินะครับ แต่ว่าสกิลตัวบาโลเนี่ยนะครับจะมี passive หนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้สกิล ตัวของ C ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนึงนะผมรีสกิลนะโอเค มา เดี๋ยวทีสไลด์ตรงๆใส่พี่หน่อยโอ๊ยแล้วทีไม่เคยลองสไลด์ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ดูจังหวะเอาแล้วสไลด์นะ โอเค เร็วไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกดทันทีหลังจากพี่กดเลยก็ได้ให้มันขึ้นอ่ะ ไม่ได้แฮะ โอเค เอาใหม่ นะครับเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเรา Ankle Break จากการที่เรากดสกิลตัว C ได้เนี่ยนะครับสกิล C เราจะรีเลยทันทีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เปิด cooldown นะเห็นไหมนะผมยังติดปิด cooldown อยู่ เดี๋ยวที่ใช้เดี๋ยวที่อีกรอบ เห็นไหมนะครับคือเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสไลด์ไม่ได้นะ เอาใหม่ มันสไลด์ยากอยู่นะทุกคนนับมา อันนี้เร็วเกิน เดี๋ยวเอาใหม่ มันต้องชิดกว่านี้ปะ เดี๋ยวโอเค เอาเป็นว่านะ passive ของตัวของ King นั่นแหละนะครับ มันจะ โดนรีสกิลก็ต่อเมื่อนะครับ โดนสไลด์ในจังหวะที่เรากดท่านี้นั่นเองครับ ซึ่งมันจะรีสกิลเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีขีดจำกัดไหมนะแบบว่า ใช้ได้แบบ 5 ครั้งแล้วแบบหมดอะไรอย่างงี้นะครับ ผมไม่ชัวร์นะครับ แล้วต่อไปนะครับคือจะเป็นสกิลของตัว V นั่นเองครับ จะเป็นแบบ off the ball ก่อนละกันนะครับ จะเป็นท่านี้ off the ball นะครับ คือเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยนะครับ จะต้องมีศัตรูนะครับอยู่ใน target วงของเรานั่นเองนะเห็นไหมไออันเนี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นศัตรูนะ ซึ่งศัตรูตัวคนนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีบอลอยู่นั่นเองครับ แบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็นสกิลที่ว่าเราจะพุ่งไปตัดบอลจากฝั่งนู้นครับ แล้วเราก็ เตะนั่นเองครับ เป็นลูกยิงนะ ไม่ต้องดูดบอลก็ได้ แบบนี้นั่นเองนะเห็นไหมซึ่งแรงยิงก็ถือว่าแรงมากในระดับหนึ่งเลยนะนับก็คือนี่ นับเป็นการตัดลูกนะครับ แล้วยิงนั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยแอบใช้ยากนิดนึงนะเพราะเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ โป๊ะ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยนะครับมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันโดน dribble ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีเตรียม dribble นะ เห็นไหมนะครับมันโดน dribble ได้นั่นเองครับ ก็คือ มันไม่สามารถใช้ได้ ถ้าสมมติฝั่งนู้น dribble นั่นเองครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยนะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนสกิลที่แล้วเลยนะครับ คือเราสามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับ ก็คือ แบบนี้นั่นเอง นะครับเห็นไหม นะครับก็คือเพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับข้อเสียก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือฝั่งนู้น dribble ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ dribble อันนี้ไม่ต้อง dribble นะ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมเห็นไหมนะครับต่อให้จะเป็นเพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับไป โอเคนะต่อไปนะครับคือสกิลตัว V แบบที่เราครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ แบบที่เราครองบอลเนี่ยนะครับจะเป็นสกิล dribble แบบนี้นั่นเองครับนี่นะเป็นการเลี้ยง ฟึบฟึบนะเป็นการเลี้ยงแบบสายฟ้านะครับก็คือ1 2 3แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้สกิลนี้เนี่ยนะครับระยะเดี๋ยวผมวัดระยะให้ดูแล้วกันนะครับ นะประมาณนี้นะประมาณ1กับ 75% นะครับของอีกสีหนึ่งนะครับซึ่งไอ้สกิลนี้เนี่ยนะครับมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง นะครับคือเราสามารถกดต่อได้จะเป็นตัวของ Predator Shot นั่นเองนะครับซึ่งแรงยิง ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับสกิลนี้คือแรงยิงเยอะมากนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมใช้จากมุมสนามให้ดูนะ โป๊ะ นะครับอันนี้คือ แรงยิงเนี่ยนะครับเกินครึ่งสนามไประดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงมากๆนะครับสำหรับสกิลนี้นะ โป๊ะนะครับ Predator Shot นะครับโคตรเท่ นะครับ ก็คือเราสามารถเลี้ยงแบบนี้นะครับแล้วเราก็ยิงโป้งแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีนะครับคือมันยิงแรงมากอะเอาจริงๆนะครับถือว่าโคตรแรง นะแบบโป้ง นี่นั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของสกิลตัว V แบบ on the ball นั่นเองนะครับซึ่ง เราสามารถจริงๆเราสามารถเขาเรียกอะไรนะมันสามารถหันเหได้นะแบบว่า เราจะให้มัน dribble แบบไหนก็ได้นะเราจะ dribble แบบที่มันเป็นแบบนี้ นะแบบหลักก็ทำได้นะหรือว่าเราจะ dribble แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมนะแบบหักไปหักมาอะไรเงี้ยแบบ เห็นไหมนะเราสามารถควบคุมทิศทางได้นะถ้าเราแบบชำนาญพอนะ ก็แบบจริงๆเราจะสามารถคุมเป็นสามเหลี่ยมเลยก็ได้แหละนะแบบนี้เห็นไหมนะเราสามารถควบคุมทิศทางได้นั่นเองนะไปนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวของ Awakening กันต่อเลยละกันนะครับ เร็วมากนะโมมิตรพุทธนะครับก็คือตัว Awakening เนี่ยนะครับเงื่อนไขในการใช้งานนะครับคือเราจำเป็นจะต้องครองบอลอยู่นั่นเองนะครับก็คือแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ไปนะครับ แบบใหม่คือเราต้องครองบอลนั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็น cutscene แบบใหม่นะ นี่หน้าตาผีแบบใหม่นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันที่สกิลตัว C กันก่อนเลยละกันนะครับสกิลนี้เนี่ยนะครับคือมันแทบจะครอบจักรวาลเลยนะครับก็คือสกิลนี้สามารถใช้ได้ทั้งตอนที่เราครองบอลนะครับตอนที่เพื่อนครองบอล นะครับแล้วก็ตอนที่บอลอยู่แบบ โล่งๆนะครับ หรือว่าจะบอลอยู่กับฝั่งนู้นก็ทำได้นะครับคือแบบครอบจักรวาลมากนะครับคือเป็นสกิลนี้ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสกิลนี้เนี่ยมันครอบจักรวาลเลยนะ เมื่อกี้คือใช้ตอนที่บอลอยู่กับฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ บอลอยู่กับฝั่งเรานะครับ เห็นไหมนะครับ คืออยู่กับผมคนเดียวก็สามารถใช้งานได้ แบบสกิลนี้ค่อนข้างครอบจักรวาลนะครับ คือใช้ได้หมดเลย นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ จะบอลอยู่โล่งๆแบบนี้ ก็ใช้ได้ อย่างที่มองไปนะครับว่าสกิลนี้มันครอบจักรวาลนะครับ มันใช้ได้หมดเลยนะครับ เงื่อนไขมันดีมาก โอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของสกิล C นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็สกิล V นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นสกิลเลี้ยงบอลแล้วก็มีตัวของ Predator Shot นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะผมอยากรู้เหมือนกันว่า Predator Shot เนี่ยนะครับจะโดน buff แรงยิงไหมนะ ปกติบาโลเนี่ยนะครับเวลาเข้าโหมด ulti เนี่ยนะครับมันสามารถยิงแรงขึ้นได้ โอเคนะครับ เท่าเดิมนะ เดี๋ยวต้อง give Awakening อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะไปรีวิวสกิลตัว B กันต่อนะครับ ไป ดู cutscene กันแบบชัดๆ อุ้ย รอบนี้โมเดลโหลดแบบเต็มด้วยนะ
まとわりついてやがるのはこのパスの先にある
นี่
俺はこんな未来を生きたいわけじゃ
เดี๋ยวผมขอกดสกิล C รอบหนึ่งแล้วกันนะ ไหนๆรอบนี้โมเดลมันก็โหลดนะครับ มันจะได้ปกคลิปนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> นะครับหิวปกคลิปอย่างนี้เลย คือรอบนี้เห็นไหมว่าหน้าโมเดลมันโหลดชัดนะครับ ซึ่งปกคลิปดีๆ นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอเคนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ มานะครับ เราจะมารีวิวสกิลตัว B กันต่อเลยละกันนะครับ สกิลตัว B เนี่ยนะครับ คือ สกิลแบบนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานเนี่ย ผมก็คิด เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้บอลอยู่กับผมเนาะ นี่ นะครับ สกิลจะประมาณนี้นะครับ ถ้าบอลอยู่กับฝั่งนู้น ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าบอลอยู่กลาง อยู่ โอเค นะครับ สกิล B เนี่ยนะครับ เราจะเป็นจะต้อง ครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ ก็ นี่ นี่นะครับ เป็นการเลี้ยงตัด แล้วก็ยิง นั่นแหละนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของบาโลปรับมาใหม่นะ ผมว่าก็ ดูดีขึ้นนะครับ เท่ขึ้น สกิลดูใช้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ หลักๆเลย ส่วนเรื่องแอนิเมชันอะไรก็ แล้วแต่คนละกันนะครับ แต่ว่าผมว่าก็ดูดีขึ้นนะครับ หลังจากปรับมาใหม่ผมพูดตรงๆนะครับ ทีมงาน Blue Lock Rivals เนี่ยนะครับ หลังจากปรับมาใหม่เนี่ย คือมันดีขึ้นในเรื่องของพวก cutscene นะ เพราะว่ามัน smooth มากขึ้น เอฟเฟกต์มันดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีแหละนะครับ ไอ้ที่มันเห็นเป็นตัวโมเดลเปล่าๆนี่คือมันไม่มีคนยืนเฉยๆนะ มันเลยไม่ได้โหลดนะเขาเลยเอาโมเดลเป็น อะไรมาก็ไม่รู้นะ เป็นโมเดลเฉยๆนะครับ ให้มัน cutscene มันครบนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสมมติเรากดเปล่าๆได้ปะกดได้นะครับ มันดึงโมเดลมา โอเคนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของบาโลนั่นเองนะครับคิงหลังจากปรับมาใหม่นะครับ ใครคิดเห็นอะไรกันยังไงนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ละกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีแจกโค้ดนะ เพราะว่ามันไม่มีโค้ดใหม่นะครับ คลิปนี้มันไอ้บาโลเนี่ยมัน rework เก่าแล้ว นั่นเองนะครับ ก็ใครอยากเห็น map อะไรนะครับ จริงๆมันสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะ เพราะว่าผมกะว่า จะหา map อื่นทำอยู่นะครับที่ไม่ใช่ Blue Lock Rivals แล้วนั่นเองนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ทำ Blue Lock Rivals นะครับก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็คือจะมี map อื่นมาผสมผสานแล้วนั่นเองนะครับ จะไม่ได้ทำที่แบบอยู่แต่ Blue Lock Rivals อย่างเดียวแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือจะมี map อื่นนะครับ ใครแบบอยากเห็น Grow a Garden อะไรอย่างงี้ก็บอกได้นะทำให้ได้นะครับ แบบมี map แบบ Grow a Garden เนี้ยทำให้ได้นะครับ แต่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ถ้ามี content ให้ด้วยจะดีใจมากๆนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยคิดนะครับ <laughs> โอเคนะเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ